ดูใช้เทคนิคออก พยายาม พยายามตีออกด้านซ้ายเยอะๆ เอาไม่ครับใช้ด้านขวาครับตีออก เอาเราลงพอดีฮะล้อนี่ไปเกาะขอบสองล้อพอดี แล้วก็ ร่วงลงไปแล้ว เข้าไหม พลิกไหมไม่พลิกครับ ไม่เป็นไรได้ได้ได้ ไปแล้วขึ้นได้แล้วครับเรียบร้อยไหม นิดเดียวอ่าเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว นี่จะเป็นแชมเปี้ยนนะครับ
เช้านี้สดใสนะ <laughs> วันนี้หน้าใสจริงๆ
อาจารย์ ท่านครับคืออาจารย์หน่องวิโน ได้ไป เอาแล้วเข้าได้แล้วโอ้โหสุดยอดเลย โอ้ยดูเดือดเหลือเกินครับทำยังดูดีฮะเอายึด ซ้ายเหยียบขวามาได้ขวาเอาได้ด้วยอ่ามีการใช้เทคนิคอยู่นะครับท่านผู้ชมครับเทคนิคหนีฮะเพราะว่าช่วงช่วงฐานล้อนี่ สั้นแล้วก็เหยียบเสาเหยียบเสาสอง สองสองสองจุดแล้วนะฮะ สามารถไปได้แล้วครับตอนนี้แล้วก็ไปติดอยู่แล้ว นี่ใช้เทคนิคเหยียบเหยียบเสาเอานะฮะ เทคนิคเหยียบเสาเอาแล้วก็ยังไปติดอยู่ เอาเราไปได้แล้วโดยใกล้เคียงความจริงแล้วนะ ใกล้เคียงความจริงแล้วดอกค่อยค่อยค่อย โอกาสที่จะขึ้นไปได้นี่เยอะนะครับ เยอะมาก จะเป็นขั้นแรกของวัน เขาต้องเป็นแชมป์ภาคใต้ให้ได้ครับก็ถึงจะเท่ว่าเวลาไปอ่ะเดือนยืดยืดอก มาแล้วฮะแล้วเขาจะไปแข่ง คู่กับน้องกิ๊กฮะตกุณาบุญเผือกซึ่งแข่งได้แชมป์ประเทศไทยไปแข่งด้วยแล้วแชมป์ภาคใต้ไปแข่งด้วยนี่มันสุดยอดอยู่แล้วแต่เขาเป็นแชมป์หลายสนามอยู่แล้วคันนี้ครับต้องไปให้ได้นะครับต้องไปให้ถึงต้องไปให้ได้ เอาละไปแล้ว เอาละเกาะลายมาดีครับ เกาะลาย แม่นฮะ เกาะลายแม่นแล้วฮะ มาได้เกือบครึ่งทางแล้วได้ครึ่งทางแล้วท่านผู้ชมครับแป๊บเดียว โอกาสรอดมีเยอะ เหลืออีกสามหลุมเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับแป๊บเดียวเห็นไหม ศักดิ์ศรีครับเพราะว่าเขาจะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันนะ และจะต้องคว้าแชมป์ภาคใต้ให้ได้ด้วยมันถึงจะเท่มันถึงจะเท่เดินยืดอก ระดับแชมเปี้ยนจากประเทศไทยแชมป์ประเทศไทยคือสกุณาแชมป์ภาคใต้คือเขานี่นะครับ ครั้งนี้ ไปแข่งในรุ่น modify เอาละ มีการโชว์โชว์ล้อ เอาละติดตรงนี้เป็นไงต้องใช้วินแน่นอน ดันขึ้นแล้วจะโกงนิดๆหรือเปล่าเทคนิคเขาเรียกว่าโกงชนเสาให้หักให้หักลงไปป้าบไว้ไม่ชนด้วย โอ้ยสุดยอดครับนี่ตัวแทนของท่านแน่นอนนะไปแข่งที่มาเลเซียครับ สมศักดิ์ศรีแน่นอนนะอาจจะได้แชมป์สนามนี้ด้วย และก็แชมป์ภาคใต้ด้วย เอาแล้ว ทำได้ ร้อยเลยทำได้ร้อย
เปลี่ยนไหมครับก็ดูจากเวลาของทั้งคู่นี่นะครับ มาแล้วชุมพรนำมาก่อนแล้วรูดแน่รูดแน่แน่รูดทุกเนินรูดทุกเนินมาเต็มทุกเนินมาแล้วครับเบรกอยู่ไหมเบรกอยู่ไหม นี่ครับเข้ามากดเวลาครับโคไดเวอร์กระโดดลงมาแล้วไปนะครับ ไปนะครับนี่ครับคู่ชิงแชมป์ครับชิงที่หนึ่งที่สองกันก็ดูคู่นี้นะครับวัดกันที่คู่นี้ช้างกัมปนาทครับรถสีเข้มกัมปนาทจากหาดใหญ่นะครับเจอกับอดิศักดิ์เสียนอุ่นครับทางตรงโดดเนินทางตรงอดิศักดิ์ออกไปก่อนแล้วครับอดิศักดิ์นำไปก่อน ไม่มีเบรกเลยครับนี่ครับ อดิศักดิ์ยังนำอยู่ครับอดิศักดิ์ยังนำอยู่ ได้เปรียบโค้งในด้วยนะครับ ใส่เต็มทุกเนินแน่ๆครับเดี๋ยวดูดีๆนะครับพอเข้าช่วงทางตรงจากตังนะครับเสียนอุ่นกำลังนำอยู่นะครับ หาดใหญ่ตามหลังอยู่ นี่ครับดูทางตรงตรงนี้ครับรูดแน่ๆและหน้าตรงนี้รูดแน่ๆ เนี่ยครับไล่มาแล้วครับหาดใหญ่ไล่มาแล้วไปเบรกสักนิดนึงนะครับ ไล่มาแล้วครับมาแล้วมาก่อนนี่จากตังนะครับมาก่อนจากตังครับ อดิศักดิ์เสียนอุ่นครับ มาก่อนจากตังครับลงไปกดเวลาแล้ว มาแล้วครับโชว์ไดเวอร์